สวัสดีครับ พอดีไปได้แบตเตอรี่มาหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะฮะ เจ้าแบตลูกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูสภาพมันก่อนนะฮะว่าแบตลูกนี้เป็นยังไงนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะฮะ แบตด้านข้างบวมนะครับ ทั้งสองด้านเลยบวมทั้งสองด้านเลย สาเหตุที่บวมก็น่าจะมาจากการชาร์จกระแส สูงนะครับ นะฮะทำให้เกิดความร้อนนะฮะมันก็เลยบวมนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู น้ำกรดก่อน น้ำกรดค่อนข้างพร่องนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่า ค่าน้ำกรดเนี่ยได้เท่าไหร่อืม เดี๋ยวมันไม่โฟกัสนะฮะ ค่าน้ำกรดเนี่ยมันอยู่เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวปรับโฟกัสนะค่าน้ำกรดเนี่ยมันอยู่ในในแดนเขียวเลยนะครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ถือว่าเป็นน้ำกรดที่เข้มมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูค่า ซี ซี เอ กันนะครับ ค่า ซี ซี เอ อ่านได้ หนึ่งร้อยจุดสอง นะครับ สาเหตุก็คงมาจากค่าความต้านทานนะฮะที่สูงมากเลยครับ มีความต้านทานถึง สามสิบห้าจุดสอง มิลลิโอห์มนะฮะ นะครับมันก็เลยทำให้ค่า ซี ซี เอ ต่ำนะครับ ค่าความต้านทานที่สูงก็น่ามาจากสองสาเหตุนะฮะ สาเหตุหนึ่งก็น่าน่ามาจาก ซัลเฟตนะฮะ ที่เกาะแผ่นธาตุเป็นจำนวนมากนะฮะ ส่วนสาเหตุที่สองน่ามาจาก การชาร์จ ที่ใช้กระแสสูงนะฮะ ทำให้เกิดความร้อนทำให้แผ่นธาตุเสียหายนะฮะ เปลี่ยนคุณสมบัติของแผ่นธาตุกลายเป็นค่าความต้านทานนะฮะ ซึ่งอย่างหลังเนี่ย การแก้ไขเนี่ยจะคงเป็นไปได้ยากนะฮะ ส่วน ค่าโวลต์เนี่ย สิบสองจุดแปดห้า นะโวลต์ค่อนข้างสูงนะฮะสาเหตุก็คงมาจากน้ำกรดนะฮะค่าน้ำกรดที่มีความเข้มสูงนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะ มาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ได้เติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ ผมเติมน้ำกลั่น ค่อนข้างมากนะครับ นะฮะเพื่อเอา ปริมาณน้ำเนี่ยไปลดอุณหภูมินะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ก็เอาไปเจือจางความเข้มของน้ำกรดนะฮะ ซึ่งขณะนี้นะครับผมได้ทำการชาร์จด้วยเครื่องแรงดันสูงนะครับ นะครับ ด้วย เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหกห้า แอมป์นะครับ นะฮะผมใช้แรงดันสูงแรงดันสูงในการชาร์จเพื่อที่จะกระตุ้นนะฮะ กระตุ้นซัลเฟตนะครับให้หลุดออกจากแผ่นธาตุได้ง่ายนะครับ เราใช้กระแสต่ำนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่มันเกิดความร้อนนะฮะ ซึ่งในกรณีนี้นะครับยัง ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับที่ความต้านทานสูงเนี่ยมันเป็นด้วยสาเหตุใดนะครับ หนึ่งอาจจะมาจาก ซัลเฟตเนี่ยไปเกาะแผ่นธาตุเป็นจำนวนมากนะครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งก็อาจมาจาก แผ่นธาตุเนี่ยที่เสียหายนะครับ มาจากการชาร์จด้วยกระแสที่สูงมากนะครับทำให้แผ่นธาตุเนี่ย เปลี่ยนคุณสมบัติกลายเป็นความต้านทานนะฮะ จึงทำให้ความต้านทานเนี่ยมีค่าสูงนะครับ ซึ่งจะมีผลทำให้ ซี ซี เอ เนี่ย มีค่าต่ำนะฮะ เดี๋ยวเราลงมาเดี๋ยวเรามาวัดน้ำกรดสักก่อนนะว่าตอนนี้น้ำกรดมีค่าเท่าไหร่นะครับ อ่านะครับผมผมได้ผสมน้ำกลั่นลงไปฮะตอนนี้น้ำกรดก็ยังอยู่ในขีดในในในย่านแดงนะฮะ เดี๋ยวผมคงชาร์จแบบนี้ไปสักพักนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ผมนะฮะ ทำการชาร์จแล้วก็ทิ้งไว้นะฮะ ซึ่งข้อดีในการชาร์จกระแสต่ำเนี่ยเราก็ ไม่จำเป็นต้อง มาดูเรื่อยๆนะฮะ ก็ว่างเมื่อไหร่เราก็มาดูนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้กระแสสูงนะฮะเราใช้กระแสต่ำนะฮะตอนนี้ ผมได้ปรับลด แรงดันสูงลงมาเหลือ หกสิบ โวลต์นะฮะเพื่อลดการกระตุ้นนะฮะ แล้วก็ผมได้เปลี่ยนไอ้ตรง power supply ในแรงจ่ายนะฮะมาเป็นตัว ที่มีความสามารถในการจ่ายกระแสมากขึ้นนะฮะเพราะว่า ดูแล้วการใช้ power supply คอมในการ จ่ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยเสถียรนะฮะ นะครับเพราะว่า ตัวแรงดันสูงเนี่ยมันเป็นระบบพันวินมอนฮะมันจะจ่ายมันจะจ่ายกระแสเป็นช่วงๆนะฮะ ซึ่ง คุณสมบัติ power supply คอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบไว้อย่างนั้นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างนะครับค่าน้ำกรด เดี๋ยวดูช่องที่หนึ่งกันนะฮะ เดี๋ยวก่อน ช่องที่หนึ่งก็อยู่อยู่ในแดนขาวนะครับ ก็อยู่ในแดน แดนมาตรฐานนะฮะแดนขาวแดนมาตรฐาน ช่องที่สอง ช่องที่สองก็อยู่ในแดนขาวอะ แต่ว่าลงอ่าลงมาลงมาลงมาเขียวแล้วฮะเข้าเข้าเกณฑ์เกต กดกดเข้มแล้วฮะ นะฮะ ช่องที่สองนะฮะตอนนี้ช่องที่สองจำไว้นะฮะช่องที่สอง ส่วนช่องที่สาม นะครับ ช่องที่สามก็ อยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ในแดนเขียวนะฮะ ซึ่งเป็นเกณฑ์กดเข้มนะฮะ ตอนนี้มีสองสามนะฮะ ช่องที่สี่ ช่องที่สี่นี่ อยู่ในแดนขาวฮะเป็นแดนมาตรฐานนะครับก็ โอเคนะครับช่องที่สี่ ช่องที่ห้านะครับอืม ช่องที่ห้าอยู่ในแดนเขียวนะฮะเป็นแดนกดเข้มนะครับ ช่องที่หกนะครับ ช่องที่หกอยู่ในแดนขาวนะครับ รู้สึกจะออกมาเขียวหน่อยๆนะฮะเขียวหน่อยๆนะฮะ ก็มี เออจำไม่ได้แล้วสองสองสามใช่ไหมสองสามแล้วก็ เออสองสองสามห้าหกป่ะ จำไม่ได้ฮะ อ่าก็มีสองสามแล้วก็หกนะฮะที่อยู่ในแดน แดนเขียวนะครับแดนเขียว นะฮะ แดนเขียวอ่า ซึ่งอยู่ในแดนเขียวนี้ผมก็จะต้อง อ่า ลดความเข้มข้นของกรดลงนะฮะ เฉพาะช่องสามช่องสองช่องสามและช่องหกนะฮะ เพราะการชาร์จในการชาร์จในขณะกรดเข้มเนี่ยมันเป็นผลเสียต่อ ต่อแผ่นธาตุนะฮะก็จะดูดออกมาหน่อยนะฮะดูดไม่เยอะนะฮะดูด ดูดออกมาสักนิดหนึ่งนะฮะ อ่า นะดูดออก ดูดออกมาแล้วก็ไอ้ที่ดูดเนี่ยเราไม่ได้ไปทิ้งไปไหนเราต้องเก็บเอาไว้นะฮะ เราเก็บเราก็จะเก็บเอาไว้ สองสามแล้วก็หก ดูดออกมาหน่อย นะฮะ อืม ดำเลยนะฮะ อืม ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปไปทำอะไรมาฮะ เราไม่มีข้อมูลเลยนะฮะ ต่อจากนั้นเราก็ อืม เอาน้ำกลั่นเติมเติมเข้าไปนะครับ น้ำกลั่นเติมเข้าไป เติมแทนเข้าไป อืม นะครับ เติมแทนเข้าไป ผมก็เติมให้น้ำเยอะหน่อยนะฮะ เพื่อ เพื่อเจือจางกรดนะครับ เจือจางกรด เจือจางกรด อันนี้เยอะไปแล้ว เดี๋ยวต้องเอาออกหน่อย อืม มันเยอะไปหน่อย เอาออกมาหน่อย นี่ผิดผิดผิดช่อง อ่าโอเคนะครับ ก็ชาร์จไปเรื่อยๆฮะผมจะชาร์จไปเรื่อยชาร์จจนฝ่า ค่าน้ำกรดเนี่ยมัน ยังไงอ่ะมันมันนิ่งแล้วฮะคือ คืออยู่ใน นิ่งอยู่อยู่ในแดน อยู่ในค่ามาตรฐานอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับหนึ่งสองห้าศูนย์นะฮะ ซึ่งช่องไหนมันยังยังยังเข้มได้อะผมก็ ดูดออกแล้วก็เอาน้ำกลั่นเนี่ยเติมเข้าไปแทนนะฮะ นะครับไม่ใช่น้ำกรดนะน้ำกลั่นนะเติมเข้าไปแทนก็ชาร์จอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ เราชาร์จที่กระแสตับฮะก็ไม่มีปัญหาฮะชาร์จกันไปเถอะว่างเมื่อไหร่เราก็เราก็เข้ามาดูนะฮะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะเดี๋ยวค่อยไปดูต่อไปครับ หลังจากที่ปล่อยให้มันชาร์จไปสักพักนะฮะเดี๋ยวเรามาดูค่าน้ำกรดกัน อ่า เดี๋ยวดูช่องที่หนึ่งเลยครับช่องที่หนึ่ง อืม เออ อยู่ในอยู่ในแดนขาวนะครับก็อยู่ อยู่ในแดนขาวนะฮะ อยู่ในขาว ช่องที่สอง อืม อ่า ช่องที่สองก็อยู่ในแดนขาวนะครับอืม ช่องที่สาม อ่าช่องที่สามก็อยู่ในแดนขาวนะฮะ ช่องที่สี่ ช่องที่สี่ก็อยู่ในแดนขาวนะครับ ช่องที่ห้า ช่องที่ห้าก็อยู่ในแดนขาวนะครับ ช่องที่หก อ่าช่องที่หกก็อยู่ในแดนขาวนะครับ คิดว่า มันใกล้มันมัน ค่าค่าน้ำกรดคิดว่ามันคงใกล้นิ่งแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะช้าไปอีกสักพักนะฮะแล้วมาวัดดูถ้าวัดครั้งครั้งนี้แล้วมันยังอยู่ในสภาพค่าน้ำกรดยังยังคงอยู่สภาพนี้ก็คงพอแล้วฮะแล้วก็วัดค่า ซี ซี เอ ดูว่า จะมีค่าเท่าไหร่ครับโอเคครับ หลังจากที่ทิ้งไว้สองชั่วโมงนะฮะ อ่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าน้ำกรดกัน นะครับ อยู่ในโซนขาวนะครับ โซนขาว โซนขาวคือโซนมาตรฐานนะฮะ นี่ก็โซนขาวนะครับ อันนี้ก็โซนขาวนะครับ อืม อันนี้ก็โซนขาวนะครับ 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 สิ่งที่สิ่งที่สังเกตก็คือนะฮะค่าความเข้มเนี่ยมัน มันไม่เข้มกว่าเดิมแล้วมันคงที่แล้วนะฮะ ก็คงคิดว่าแบตตัวนี้ คงเต็มที่ของมันแล้วฮะคง คง คงให้ค่าน้ำกรดได้เท่านี้นะฮะส่วนซัลเฟตจะออกมากออกน้อยแค่ไหนเราคงคงจะไม่ทราบนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องฮะเดี๋ยวจะวัดค่า ซี ซี เอ กันนะครับ นะครับ อืมที่ผมจะวัดจริงๆอ่ะตามหลักนะฮะการวัดค่า ซี ซี เอ ควรจะรอให้แบตเตอรี่เนี่ยมัน มันเอ่อให้ให้มันเย็นลงหน่อยหรืออยู่สภาพคืนตัวมันหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นะครับ จะเห็นว่า นะฮะค่าโวลต์เนี่ยมันได้ นะครับค่าโวลต์เนี่ยมันขึ้นมานะฮะส่วนค่าความต้านทานเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อันนี้เรา ส่วนค่า ซี ซี เอ เนี่ยมันขึ้นมานิดหน่อย อย่างกรณีนี้นะฮะเราก็ เราเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่า ค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานเนี่ย มัน มันไม่ได้เกิดจาก เกิดจากซัลเฟตเนี่ยที่ไปเกาะแผ่นธาตุนะฮะ มันเกิดจาก การชาร์จที่ overcharge นะฮะ จนทำให้เนี่ยแผ่นธาตุเนี่ยมันมันเสียหายนะฮะ ฮะซึ่งสังเกตได้จากเนี่ยข้างๆเนี่ยแบตข้างๆเนี่ยบวมนะครับแบตข้างๆเนี่ยบวม ครับ ซึ่งเนี่ยซึ่งในกรณีนี้นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยคน คนที่ เอ่ออยู่ในวงการแบตเนี่ยเขาก็จะรู้กันว่าในกรณีเนี้ยเขา เขาจะ เอ่อยังไงอ่ะเขาจะไม่เอาแบตตัวนี้มาทำ แต่ผมเนี่ยทำให้ดูนะฮะว่า ว่า มัน ผลสุดท้ายผลสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนะฮะ ค่าความต้านทานเนี่ยกลับกลับสูงขึ้นนะฮะค่าความต้านทานสูงขึ้นแต่ให้ดีเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอให้แบตมันมันคืนตัวหน่อยนะครับเดี๋ยวมาวัดอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือเรารู้เลยฮะว่าสาเหตุแผ่นธาตุเนี่ยเสียแล้วนะฮะเกิดการ overcharge นะครับนะฮะ ก็เป็นข้อมูลนะฮะให้สำหรับ ผู้ที่ต้องการ ศึกษาเรื่องแบตนะฮะ นะครับว่า เวลาเราจะเลือกแบตมาทำเนี่ยเราควรจะเลือกแบต แบบไหนมาทำนะฮะ นะครับซึ่งในกรในกรณีนี้นะฮะก็ถ้าเจอเจอแบตสไตล์นี้ฮะ ก็ ขายทิ้งอย่างเดียวขายซ่าอย่างเดียวครับ หลังจากที่ทิ้งแบตให้กลับสู่สภาพปกตินะฮะเดี๋ยวเรามาวัดค่า ซี ซี เอ กัน อ่านะครับ ซี ซี เอ เนี่ย อ่า ร้อยสองนะฮะ ก็คงขึ้นมานิดเดียวนะครับ จากเดิมร้อยเดียวนะฮะ ส่วนค่าความต้านทานเนี่ยก็ลดลงมาหน่อยจาก สามสิบห้า ลดลงมา สามสิบสาม เนี่ยก็ลดลงมานิดเดียวนะฮะ ซึ่งค่าความต้านทานเนี่ยยังสูงอยู่นะครับ สามสิบสาม เนี่ย ซึ่งเราถือว่าเราแบตลูกนี้ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ สาเหตุเนี่ย มาจากนะฮะการที่แบตเนี่ยมันบวมนะครับ สาเหตุที่บวมเนี่ยก็เกิดเกิดจากความร้อน ความร้อนก็คงเกิดจาก การชาร์จที่ overcharge ในกระแสสูงนะครับ ทำให้แผ่นธาตุตัวนี้เสียหายนะครับ ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ นะฮะซึ่งน่าเสียดายนะฮะแบตยังอยู่ในสภาพดีๆอยู่เลยนะฮะ เพราะนั้นถ้า ขาดความรู้ในการ บำรุงรักษาแบตเนี่ยก็ทำให้แบตเสียหายได้นะครับ นะฮะก็ ก็เป็น เอ่อ อะไรให้ให้ให้ คนที่อยากจะศึกษาเรื่องแบตเนี่ยก็ลองศึกษาดูนะครับว่าถ้าแบตบวมเนี่ยเราก็พักไปเลยฮะอย่า อย่ามาทำนะฮะ ครับเดี๋ยวถ้าเกิดคราวหน้าผมจะมีแบตลูกใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะแบตดีแบตเสียเนี่ยผมก็จะทำให้ดูนะครับนะฮะเพราะว่า บ้านผมเนี่ยเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะฮะใช้ไฟฟรีนะฮะ เพราะนั้นจึงทำทำเล่นทำจริงเนี่ยจึงจึงผมไม่ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ